สวัสดีครับ ลูกค้าที่ลูกค้าเห็นนี่นะ3ชุดเนี่ยมันเหมาะกับที่ไหนบ้าง โรงแรมร้านอาหาร หรือว่ารีสอร์ทต่างๆเนี่ย3ชุดเนี่ยลูกค้าเดี๋ยวเลือกได้เลย แต่ความแตกต่างนี่นะจะเป็นยังไงบ้าง เสียงจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวให้ต้อยทดสอบให้จะทดสอบให้ลูกค้าฟังแล้วก็จะบอกลูกค้าแต่ละชุดแต่ละชุด ราคาเท่าไหร่ต่างกันยังไง ชุดแรกก็จะเป็นตู้ BV นะตู้ BV นะโครงปั๊มสูตรนี้เป็นสูตรที่จะกระแทกกระแทกหน่อยนะ ถ้าลูกค้าชอบออเดอร์6ก็นุ่มๆ แต่ตัวนี้เป็น BV เป็นดอกนากาชินะ จะเป็นดอกของเฮียต้อยเอง บริษัทเฮียต้อยนากาชินะแม่เหล็ก160 ดอก 500 วัตต์นะโครงปั๊มกระดาษแข็ง เป็นสูตร BV นะเฮียต้อยใช้ไม้ 20 มิลทำเป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็งก็จะเป็นพอดี ไม้นี่มาจากสุราษฎร์นะ พวกเศษไม้อะไรต่างๆเขาจะไปอัด ก็เป็นไม้ 20 มิลนะ ส่วนเสียงกลางก็จะเป็น 12 นิ้ว เสียงกลางเป็น 12 นิ้วดอก 300 วัตต์นะ ของนากาชิแม่เหล็ก 120 แหลมนี่แหลมก็จะเป็นแหลมจรวดละ แหลมจรวดแม่เหล็ก 150 ก็ 300 วัตต์เหมือนกัน ก็เป็นแหลมจรวดแม่เหล็ก 150 นะ ก็เป็นตู้ทรงคางหมูนะลูกค้า เป็นตู้ทรงคางหมู ชุดเนี้ย ก็จะเป็น power 2 ตัวลูกค้า เป็น power 2 ตัวตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นรุ่น 165 165 เนี่ย1,000 วัตต์ก็จะมาขับ sub 15 นิ้ว เป็นสเตอริโอ power ตัวบนก็จะเป็นรุ่น 545 ละ 545 800 วัตต์ ตัวล่าง1,000 วัตต์ ตัวบนนี่นะ แท่นบนนี่ก็ 800 วัตต์ 800 วัตต์ก็มาขับกลาง 12 นิ้ว จะเป็นระบบสเตอริโอฮะ แยกกลางแยกเบส ตัวนี้จะเป็น pre นะ เป็น pre คาราโอเกะเล่นไมค์ได้ 2 ตัว เล่นการ์ด USB ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ ถัดมาก็จะเป็นเครื่องรับสัญญาณไมค์ไมค์ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นกล่องพลาสติกอยู่ข้างในฮะ กล่องยี่ต้อยไม่ได้แกะออกมาให้ลูกค้าดู นะ จะเป็นกล่องพลาสติกอยู่ข้างใน เป็นลอยคู่นะ ตัวบนก็จะเป็นตัวรางปลั๊ก รางปลั๊กเอาไว้เวลาไฟเกิน เอาไว้ตัดไฟนะ อันนี้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะ rack 10U ก็จะมี rack 10U ทั้งหมดเนี่ยพร้อมเปิดเลยนะ พร้อมสาย 2 เมตร ก็ลูกค้าจะเอาสายยาวเท่าไหร่ ก็บอกแอดมินได้เลยนะ พร้อมเปิดเลยนะ ชุดนี้ราคาก็อยู่ที่ 29,900 ก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ ชุดที่ 2 ก็จะพิเศษหน่อย ชุดนี้เลยเบสก็เหมือนกันกลางเหมือนกันเลยเบสก็คือ sub bass ก็เป็น 15 นิ้วเหมือนกันเลยเหมือนกับชุดที่ 1 นะ 15 นิ้วของปั๊มแม่เหล็ก 160 ดอก 500 วัตต์ของนากาชินะ ก็จะเป็นรุ่น BV ตู้ 15 นิ้วไม้ 20 มิลก็เสียงกลางก็ 300 วัตต์ เสียงกลาง 12 นิ้ว 300 วัตต์แหลมจรวดแหลมก็ของ 300 วัตต์เหมือนกัน ของนากาชิทุกอย่างต้องนากาชิหมดนะแม่เหล็ก150ฮะเป็นตู้โครงทรงคางหมู แต่ชุดนี้จะพิเศษกับชุดแรกต่างกันที่ power 2ตัวเหมือนกัน แต่ power 2ตัวเนี่ย จะเป็นเท่ากันเลยฮะรุ่น165 1,000 วัตต์เท่ากันเลยฮะตัวบนแท่นบนก็1,000 วัตต์เท่ากัน ก็คือชุดนี้เป็นชุด4x4 ลูกค้าสามารถ ทีหลังมาจะเพิ่มตู้นะ ลูกค้าก็เพิ่มตู้อย่างเดียว สั่งตู้ไปทำ4x4ได้เลย4x4ก็หมายถึงว่าเบส4ใบกลาง4ใบนี่แหละชุดนี้เป็นชุดที่เฮียต้อยทำอยู่4x4 1,000 วัตต์ทั้ง2ตัวเลยนะ1,000 วัตต์2ตัวเลย ชุดนี้1,000 วัตต์ทั้ง2ตัว165 2ตัวก็จะมี pre มีเล่นไมค์ได้2ตัวคาราโอเกะเล่นการ์ดได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะเชื่อมต่อบลูทูธเล่นไมค์ได้2ตัว ก็จะเป็นกล่องอันนี้เป็นกล่องไมค์นะเครื่องรับสัญญาณไมค์จะเป็นตัวนี้นะตัวนี้เครื่องรับสัญญาณไมค์ไมค์ก็จะเป็นตัวท็อปเลย ตัวรุ่นนี้เลยฮะมีกล่อง แล้วก็จะมีรางปลั๊กเอาไว้ตัดระบบไฟนะรับประกัน1ปีนะเครื่องปรุงทั้งหมดรับประกัน1ปียกเว้นเรื่องดอกไม่ได้รับประกันนะชุดนี้ก็ 39,900 39,900นี่พร้อมเปิดพร้อมสายพร้อมอะไรเลยนะสายยาว2เมตรสายลำโพงนะ ก็ 39,900ก็ฟรีค่าขนส่งรับประกัน1ปีชุดนี้ก็พิเศษที่จะแถมตู้บลูทูธเนี่ยตู้บลูทูธนี่8นิ้วนะ8นิ้ว8นิ้ว2ดอกอันนี้แถมฟรีนะมูลค่า 2,000
โอนาค สิงกาขอสั่งน้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์
ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่3ชุดที่3จะพิเศษกว่าทุกชุดตู้ sub เนี่ยจะเป็นตู้ตัวท็อปและตัว A บวกเลยนะ เป็นตัวไม้อัด เลย15นิ้วนะดอกก็ดอกเหมือนกันดอก15นิ้วโครงปั๊มเหมือนกัน ดอก500วัตต์แม่เหล็ก160ดอก500วัตต์โครงปั๊มนะ แต่ชุดเนี้ยชุดที่3เนี่ยก็จะพิเศษก็จะตัวนี้จะเป็นไม้อัดเกรด A เนี่ยนะ A บวกเลยนะเป็นไม้ที่ตากฝนได้นะตากฝนได้ตะแกรงก็จะเป็นมีฟิลเตอร์กันฝุ่นตะแกรงปั๊มนะไม้20มิลนะลูกค้า ไม้20มิลหูก็จะเป็นหูเหล็กเขตเล็กก็เพจเป็นเพจเหล็กนะเป็นชุดกันน้ำกันฝนนะแต่เสียงกลางก็จะพิเศษเสียงกลางก็ตัวท็อปเลยนะกันน้ำกันฝนข้างในมีฟิลเตอร์นะ12นิ้วนะปากแต่นะดอก500วัตต์นะเสียงกลางแหลมก็300วัตต์แต่เสียงกลาง12นิ้วตัวนี้พิเศษนะเป็นดอก500วัตต์ข้างหลังก็จะเป็นรุ่น712นะของนากาชินะของนากาชิเป็นเพจเหล็ก ชุดนี้จะเป็นไม้กันฝนละไม้ตัวนี้เลยฮะลูกค้าไม้ชุดนี้จะเป็นชุดตัวท็อปละ power ก็2ตัวเท่า power ก็ตัวล่างมาขับ sub ตัวล่างนี่ก็คือรุ่น165ชุดนี้เป็นชุด 4x4 นะที่เฮียต้อยทำอยู่ตัวบนนี่ก็รุ่น165เหมือนกัน1,000วัตต์1,000วัตต์ก็มาทำกลาง ทำกลางอนาคตข้างหน้าลูกค้าทำ4x4ได้เลย 4x4 ก็เบส4ใบกลาง4ใบ เพราะว่ามัน1,000 วัตต์เท่ากันชุดนี้เป็นชุด 4x4 มี pre ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วได้ฮะเริ่มเชื่อมต่อบลูทูธกดไปที่โหมดเลยอันนี้เล่นการ์ด USB ได้ไมค์ได้2ตัวนะอันนี้จะเป็นเครื่องรับสัญญาณของไมค์เป็นไมค์ลอยคู่แล้วก็จะมีรางปลั๊กเอาไว้ตัดไฟเวลาไฟเกินไฟตกก็จะตัดก็เดี๋ยวลูกค้าจะมีตู้ rack ตัวนี้ 10U 10U แล้วก็จะมีก็จะมีสายเสยสายลำโพง2เมตร ต่อให้เอาไปต่อให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะชุดนี้ก็แถมล้อลาก8นิ้วนะล้อลาก8นิ้วเชื่อมต่อบลูทูธเป็น8นิ้วมีไมค์ให้มีไมค์พร้อมเลยนะอันนี้ก็มูลค่า 2,000 แถมฮะแถมฟรี 41,900 นะทั้งชุดเนี้ยชุดที่3แล้วกันชุดเนี้ย 41,900 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะรับประกัน1ปีรับประกันเฉพาะเครื่องปรุงนะแต่ว่าดอกไม้รับประกันถ้าลูกค้ามารับเองที่โรงงานเนี่ยโรงงานก็จะลดให้400 บาท
เธอสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เอ่ยเอ่ย